วันนี้จะพามาดูคอกวัวสมหวังฟาร์ม เสร็จแล้ววันนี้ ใช้ความพยายามเฮ็ด ยองอยู่นี่2 เดือน ยองเองผู้เดียวก็มีผู้มาช่วยแหน่ นิดหน่อย <laughs> มาเบิ่งครัวว่าพี่น้อง เดี๋ยวให้ดู อันนี้ ให้ดูบรรยากาศรอบซะก่อนเดี๋ยวท่านอันนี้คือ ด้านข้างเป็นร่างหญ้า อันนี้ประตูเข้า ข้างในนี่มีอยู่ ประตูในอีกอันหนึ่ง เพราะว่าข้างนอกนี่มันมีอีกล็อกหนึ่งเลยเก็บเศษไม้นำหมู่นี้นะพี่น้อง เก็บเศษไม้นำหมู่นี้นะ อันหมู่นี้ก็เป็น ไม้เก่าเหลือแล้วก็เป็นปีกไม้ยูคาที่เลื่อยไป ท่อนเขาเรียกไม้ยูคาที่ไม่ได้ปีกายปีกปวกบ่ไก่เลย ทิ่มไปให้พุ่นคันแท่หน้าพุ่น จะไฟละไม้แน่ จูดหน้าไฟลามใส่ ปีกมัน เอามาใส่ประโยชน์ได้ อันนี้ประตูเขาห้องก็ที่แล้วหมู่นี้ใหม่ๆสดๆอยู่นี่ ประตูมันออกบ่ได้หรอก อันนี้ฮอดแมวที่ไปเลย เดี๋ยวไปดูข้างใน จะอธิบายให้เบิ่ง อันนี้เสา เสาเป็นเสาไม้ยูคา ตัดไว้แล้วแต่ปีกายแต่แรงปีกาย เลื่อยเหงามันไปเอาไว้เฮ็ดเสา มันมีไม้เสาเป็นไม้ยูคาแล้วก็ไม้แดง ห้องมี เอาตัวเรือนนี่ซะก่อนตัวเรือนนี่ ห้องช่วงละ3 เมตร3 คูณ 3โลดได้นี่3 คูณ 3เสากลาง เสากลางพุ่นเสากลาง สูตัด3 เมตร 50ฝังลง50เหลือ3 เมตรเต็มๆเหลือ3 เมตรเต็มๆเสาข้างนี่ ตัด3 เมตรถ้วนฝังลงเหลือ2 เมตร 50ฝัง50เหลือ2 เมตร 50เป็นไม้แดงช่องห้องละ3 เมตร ห้องละ3 เมตร เลื่อยไม้ ไม้ตัวนี้เป็นไม้กุงแล้วพี่น้อง มันสิเฮ็ดง่ายแน่คันไม้แปรแนวนี้ มันขึ้นรูปง่าย เลื่อยไม้12ตัวเลื่อยเอาจากข้างนี่พวกกุง สองท่อนนี่12ตัว เอามาเฮ็ด12ตัวก็1,500พอดีล่ะ ตัวละ4 เมตร <laughs> หน้าสี่แพงอยู่เดะค่าเลื่อยไม้ นอกนั้นเป็นไม้ ยูคาทั้งหมดยูคาปลูกไว้พุ่นพี่น้องมีแต่ <laughs> เจ้าของปลูกเองแถวจงไว้ ให้ของงัว นี่มาเบิ่ง อันนี้สองห้องเนาะ ช่วงโตมันสองห้อง ข้างนั้นกั้น ข้างนั้นไว้เฟียงข้างหลัง ข้างนี้กั้นเป็นสองห้อง ข้างนี้ อันนี้ฮางหญ้า รางใส่หญ้า ใส่หญ้าใส่เฟียง บ่ทันเฮ็ดใหญ่เด้ งัวบ่ทันหลาย เอาน้อยๆ ก่อน ก่อจักหน่อยไปหาใหญ่ มาเบิ่งข้างนี้บัด ข้างนี้เป็นประตูเข้า ประตูนอก อันนี้ก็เฮ็ดใหม่ๆ สดๆ เลยประตูนี่ เขาก็ได้ราวมันไม้ไผ่ ไผว่าไม้ไผ่บ่ได้ใช้ประโยชน์ <laughs> สารพัดประโยชน์ที่ไม้ไผ่ อันนั้นประตูข้างในนั่น เอาไว้ข้างในน่ะ ในล็อกหนึ่ง จะปล่อยมาข้างนอกก็ได้ เอามากินเฟียงข้างนอก แต่มันย่างเล่น ตรงนี้เป็นเดิ่น ย่างเล่น อันนี้เสาน้อยๆ แน่ๆ มันนี่เป็นเสาไม้จิก เสาไม้จิก ไม้แดงนะครับ ไม้กุงหลอนก็มี เอามาให้แก่มาขายให้ เสาละ 40 บาทเลย เสามันนี่ รอแก่แลอยู่ น้อย เสา อันนี้ยูคานี่ตัดอยู่นี่เลย มานำเองเลยนี่ ตามที่เรา เอาลูกชายมาซอย เอาน้องการมาซอย เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างนี่ ไอ้พวกนี้เป็นไม้กุงมาเสริมที่ เสริมนี่ไม้กุงเสริมระหว่างช่องมัน เสริมเพื่อที่ตีราว ตีราวคอก ไม้กุงไปตัดเอาอยู่ไฮ่ ใกล้ๆ นี่ละ ห่างไปนี่ประมาณโลหนึ่ง ตีตรงไว้ มีป่าไม้หลาย ใส่สิ่งที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์ เอา เบิ่งภาพรวมมัน เบิ่งภาพรวมมันเป็นทรงนี้ล่ะ นี่ เป็นไง มันจะใส่ได้จักโตพี่น้อง <laughs> อันนี้เสาไม้แดงนี่ ไม้แดงนี่บ่ธรรมดาเลยนะ เขาปนมาให้ ไม้จิก อันนี้ก็ไม้จิก ไม้จิก ไม้แดง เขาแก่มาขายให้เสาละ 40 บาท อันไม้ยูคาตัดเอาอยู่นี่ <laughs> นี่ตัดเอาอยู่นี่ ง่ามันนี่ นี่ ปลูกไว้ได้ 30 กว่าปีแล้ว แต่ปี 36 พุ้น 32 ปีแล้วเนาะ ปีนี้ 68 <laughs> มื้อเฮ็ดคลิปนี้ มื้อนี้วันที่เท่าใดมื้อนี้ 30 30 เด้อมื้อนี้ 30 มีนาคม 2568 อันนี้เฟียง เอาเฟียงก็มาง่อยเฮ็ดจนแล้ว เฟียงมาง่อยเฮ็ดจนแล้ว มุงหลังคานำเอง มีหลานมาซอยแหน่ เอื้อยมาซอยแหน่ ตีนี่ก็มีลูกชายมา <laughs> จับไม้ซอยแหน่ โอเค สวย อันนี้รางหญ้า มันดูรางหญ้า เฮ็ดแล้วมื้อนี้เด้นี่ ตีมื้อนี้ได้ล้างหญ้า เบิ่งกันน่ะ วางใส่เฟียง ว่าสิมุงว่าเจาะขึ้นมานี่ เพราะมันบ่เปียกว่า <laughs> เลยสิบ่มุง เห็นบ่ โก้อยู่เด้ล่ะ รอบนอกก็โก้อยู่ ใช้งบประมาณเท่าไหร่ ซื้อสังกะสีเบิด 8-9 พัน เดี๋ยวโกบอน เสานี่อยู่นี่ ไม้ยูคาปลูกเองบ่ได้ซื้อ อันที่ได้ซื้อมีสังกะสีกับตะปู สังกะสีกับตะปู กับเสาน้อยๆ หมู่นี้ล่ะ หมู่นี้ นี่ เขามาให้ 40 เสา เสาละ 40 บาท แล้วก็ได้ค่าเลื่อยไม้ตัวนี้ นี่ไม้กุงว่านี่ นี่ เอามาขึ้นนี่ นี่ไม้กุงนี่ เลื่อยเบิด 1,500 นี่ 12 ตัวนี่ ตีตัวละ 4 เมตร เป็นเงิน 1,500 นี่สังกะสีเก่าไปจ่อยมาจากเถียงนาหลังเก่า เดี๋ยวนี้เดี๋ยวสิมามุงตัวนี้นะ มีไม้แดงอันนี้ต้นละ 40 บาทอะ ถึงก็แขนน้อยหนึ่ง <laughs> มันอึดแล้วพี่น้อง ทรัพยากรตัวมัน อันนี้ก็เศษไม้เก่าไม้เหลือ อันนี้ปีกไม้ยูคาเด้นี่ นี่ปีกไม้ยูคาเลื่อยเอาตัวมันไปพุ้นละ ไปเฮ็ดเถียงนาสองหลังแล้วพุ้น ปีกมันถิ่มไปเดิน มันปวกบ่กินเลยแต่ปีกาย มีแต่ไฟลอยไหม้ทางพุ้น <laughs> ไปจั่งใดวะ โอ้ อันนี้เข้าประตูนี่มีสองฝั่งมันเอาไว้ ฝั่งเฮ็ดคือกัน ยื่นลานออกมา ประตูใน มีฮางหญ้าใน ประตูนอก ล็อกนอก มีฮางหญ้านอก เฮ็ดเป็นสองฝั่งคือกัน เดี๋ยวสิเบิ่งภาพทางข้าง ภาพทางข้างมันเท่ปะ ข้างฝั่งนี้ใส่เฟียง เห็นปะ ข้างหนึ่งเป็นเดิ่นย่างมาเล่นทางพุ้น ทางพุ้นก็มีเดิ่นคือกัน ทางพุ้นก็มีเดิ่นคือกัน มีเดิ่นย่างออกไปเล่นคือกัน เอาฝั่งหนึ่งควายว่าจะโคม ฝั่งหนึ่งงัว แต่ว่าเขาว่าคนเลี้ยงควายกับงัว เอาควายลงน้ำ น้ำเหม็นมัน งัวบ่กินน้ำ น้ำตาน้ำหนอง <laughs> แต่ว่าที่มันกว้างดีก็เลยคิดว่าอยากเลี้ยง คิดอยากเลี้ยง เห็นไปซั่นละ ทำเกษียณ อีก 4-5 ปีก็เกษียณ อันนี้ต้นยูคาลิปตัสปลูกไว้แต่มื้อพู้น ปี 2536 แต่บ่ได้ไปปลูกเลย เรียนจบใหม่ๆ ใกล้สิเกษียณมั้งเด้อพี่น้อง 32 ปี นี่งาฉีกลง เอามาเฮ็ดหมู่นี้ล่ะ เสามันหมู่นี้ล่ะ โครงสร้างก็มีแต่ยูคา มีไม้กุงแหน่ ไอ้เลื่อยไปกุงเขานะ โก้วะ เนาะ เดี๋ยวสิล้อมรอบนอกก่อนบัดนี้ ล้อมรอบนอกก่อนบัด ฝนตกเมื่อวานนี่ โอ้ย แฮงคัก ฝนฟ้าฟ้ามัวดินแต่ตกบ่โดน นี่แหละ เหลือจากเสานะ เสายูคาอยู่ บักใหญ่เลย พุ้นน่ะ ปูรูอยู่พุ้น ตัดไว้ เอาขึ้นบ่ได้ดอก มันใหญ่ อันนั้นก็ไม้อะล่างสิอยู่นะ เดี๋ยวเอาไปเฮ็ดเสาประตู ซุ้มประตูทางเข้า อ๋อ โป้ โป้ โป้